بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur นะ ขอบคุณกับอัลลอฮ์นะ ที่อัลลอฮ์ได้ตะอาลาไว้ชีวิตเราแล้วนะ เราไว้ชีวิตเรานะ ตั้งแต่ปล่อยซุโบฮ์มานะ มาถึงมาเวลาป่านนี้นะ ถึงนะ ตั้งอัลลอฮ์ตะอาลาไว้ชีวิตเรามานะ รอบสัปดาห์หนึ่งแล้วเรามานะ มุซากะเราะห์กันนะ ระหว่างเวลาตรงนี้ทำเพื่อมันได้เกิดประโยชน์นะ เกิดประโยชน์ สัปดาห์หนึ่งนะ ที่ว่าเรามามุซากะเราะห์ ทบทวนบทเรียนนะ ถึงกับเราเรียนอยู่หน้าที่ 47 นะ หน้าที่ 47 48 48 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ เรียนอยู่หน้าที่ 48 นะ ทับที่ 7 นะ ทับที่ 7 قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Dan sunat bagi orang yang tiada sabar atas sakit, atas kesakitan. คำว่า dan sunat ตรงนี้คือยะนีสุนัต berubat นะ Dan sunat ตรงนี้นี่คือยะนีนะ สุนัต berubat เพราะว่าตรงนี้ว่าสุนัตให้ใส่ยา นะ คำว่า dan sunat ตรงนี้คือยะนีสุนัต berubat นะ สุนัตให้เราใส่ยานะ ให้กินยานะ ให้ทายา คือยากินก็ต้องกินยาใส่ก็ต้องใส่ นะยาทาก็ต้องทานะไปตามเรื่องมัน นะ สุนัตในใส่ยาเลยนะ bagi orang yang tiada sabar atas kesakitan บนคนที่มันไม่มีความอดทนนะบนความเจ็บ นะ มันซอบาไม่ได้บนความเจ็บแล้วก็นะเจ็บไข้ไม่บายกัน นะจะต้องหายาเลยก็ไม่บายก็ต้องไปหายา นะ Apabila datang oleh penyakit นะเมื่อหนึ่งเมื่อใดเดี๋ยวมันเกิดขึ้นความเจ็บนี่นะเมื่อขึ้นนะเกิดขึ้นโรคความเจ็บไข้ไม่บาย นะก็ต้องกินยาเลยนะก็ไม่บายนะ แต่ dan jika sabar นะ dan kuat tawakal แต่ถ้าหากว่าเรานี่นะมีความอดทน และก็มีความอะไรก็เรียกว่าตะวักกันสูง นะตะวักกันสูงมันเดี๋ยวว่าพี่น้องดาวะนั่นแหละนะเรากำเงิน ที่เราเลี้ยงกันอยู่ว่าพี่น้องดาวะบายานว่าอัลลอฮ์ให้เจ็บอัลลอฮ์ให้หายอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตาย นะ ถึงถ้าหากว่าเราตะวักกันสูงพอ เราว่าเขาให้เจ็บเราไม่กินยาก็ให้หายได้เพื่ออัลลอฮ์นู่นเว้นะแต่ถ้าหากว่าเราตะวักกันสูงถึงกันนี้นี่ นะมาขอนี่จะว่านะ ยี่ขอตรงนั้นนะ Maka meninggalkan berubat afdal นะดังนั้นการละทิ้งไม่ต้องไปหาหมอมาเลย นะละทิ้งการกินยานั้น afdal yakni afdal daripada berubat มันดีกว่าจากการที่เราไปกินยาเลยแต่ถ้าหากว่าเราคนอยากกินตรงจริงนะแต่ปกติคนเราก็ไม่บายก็ต้องไปหาหมอเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรานั้น ให้เราไปอยากกินว่าไม่ใช่ว่ายาให้หายไม่ใช่หมอให้หาย ยาดีปรือหมอดีปรือแต่อัลลอฮ์ไม่ให้หายก็ไม่หาย คนไหนหายคืออัลลอฮ์นะเราเป็นนั่นเลยนะจะต้องไปหาหมอเลยก็ไม่บาย นะแต่บางคนก็ตะวักกันสูงก็ไม่ไปหาหมอก็ได้นะก็เมื่ออัลลอฮ์ให้หายก็ว่าอัลลอฮ์ให้เจ็บอัลลอฮ์ให้หายก็ทุกแล้วเขาแหละนะ ก็อดทนได้โซบาได้ความเจ็บนั้นเพราะว่าเมื่ออัลลอฮ์โรคมาจากอัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์ให้เจ็บก็อัลลอฮ์ให้หายอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายให้รวยให้จนให้ไรนะนั่นแหละนั่นแหละ นะถึงแต่ว่าเขาปกติเรานั้นนะเราต้องไปหายากันนะก็ไม่บายนะอยู่ให้กันอยู่ใจละนะไปหายาแต่ว่าผู้ให้หายคืออัลลอฮ์เท่านั้น ทำใจหมอดีปรือและนะหมอดีปรือนะยาดีปรือแต่อัลลอฮ์ไม่หายก็ไม่หายนะเราต้องไปนู่นเลยนะว่าว่ายานี้แหละนะ ที่ให้กูหายนะ ซึ่งเรานั้นอย่าลืมต้องไปพาดพิงกับอัลลอฮ์เลยนะว่าผู้ที่ให้เราให้ก็คืออัลลอฮ์ นะ แต่เราไปว่ายานี้ให้หาย เสร็จเรื่องมันนะ เราจะไปว่ายานี้นะ นะ อัสบับสาเหตุมันแล้วนะ กินยานี้นี่ อัลลอฮ์ให้หาย เราตรงกับยามัน เพราะว่าโรคมันมียารักษาของมัน มันไม่ตรงก็หรอกนะ นั่นนะ มันนั่นนะ Dan haram buatan นะ ตรงนี้นี่ barangkali ตรงนี้เดี๋ยวว่าเรียนหนังสือเดี๋ยวต้องเรียนกับครูนะ ต่อให้กิตาบอาหรับนี่ คนอ่านกิตาบอาหรับได้เลยก็ยังเรียนเลยนะ เพราะมันมีแหละ เพราะว่าครูนะ มันเขาก็ต้องผ่านครูมานะ คนระดับชั้นครูเลยก็สอนกับวันจันทร์นี่ บาบอโล มานอนเฝ้าที่มัสยิดปากโลด มันก็ว่ามาหุงข้าว ตี 2 ว่าตีไรวันจันทร์นี่ก็มาเรียนกับบาบอโล แต่ว่าคนระดับชั้นครูเลยมันเสีย อ่านกิตาบอาหรับได้ก็แล้วเป็น แต่ว่าถือว่าหนังสือนี่บาบอโลมาเรียน ผู้เซ็นชัยยาสุราษฎร์ มันผ่านหนังสือมา เขามาเรียนมาเฝ้าเรียนกับบอโลเลย เขาต้องการให้ผ่านครูนี่ สังเกตนั่นแหละ กลับมานั่นนะ หนังสือนะ Dan haram buat, อันนี้คือตรงนี้ละ alat sawah แปลว่า dan haram berubat นะ ตรงนี้ Dan haram berubat แปลเป็นจาก buat dan haram buat นี่เป็นว่า dan haram berubat dengan sesuatu yang haram. และฮารามที่เราจะไปรักษานี่ รักษาโรคเราด้วยสิ่งที่ฮารามนะ เราฮารามกิน ฮารามดื่มอะไรนี่นะ สิ่งที่ว่าฮาราม Seperti segala najis นะ เช่นบรรดาnajis นะ รักษากับnajis ไม่ว่าขี้งัวขี้ไก่ขี้ไรก็ไม่ว่า ของไรไม่ว่าเลย najis najis เนี่ยนะ แต่ว่ามันมาแล แต่เราแลไปให้มันรอดๆ ก่อนหนังสือ แต่ว่านั้น melainkan ยกเว้น แล้วก็เดี๋ยวก็ว่าฮารามไม่ใช่ ในเมื่อมี melainkan คือ yakni tiada haram นะ มันไม่ฮารามขึ้นมาเลยแหละ ที่เรียกว่ารักษาไม่ได้แล้วก็ของฮาราม ไปรังกอดไก่น้องที่มันเอาขี้งัวมากันแหละ เราแลแต่นะ แต่สุดท้ายมันนะ รังกอดไก่นะ เรามาทำยากันอยู่นะ รังกอดไก่นั่นแหละ ยกเว้นที่มันไม่ฮาราม Apabila tiada afiah เข้ามา ยกเว้นเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มันไม่หายนี่นะ Yakni tiada hilang penyakit itu นะ ยกเว้นเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มันไม่หาย ก็โรคของเรานี่นะ ก็เรียกว่าโรคที่เราเป็นอยู่นี่นะ รักษาก็มันไม่หายนะ ยกเว้นที่มันหายก็ต้องหายกับnajisหรอกแหละนะ มันหายกับnajisนี่ ยกเว้นแต่ว่ามันจะหาย melainkan dengan najis ini umpamanya เว้นแต่มันจะหายด้วยnajisนี้นะ นะ ขี้งัวนี่นะ หายกับของนี้แหละ ของnajisนี่นะ มันหายกับยาตัวนี้แหละนะ najisตัวนี้ ยาอื่นเรารักษามาเลยมันไม่หาย ถึงเมื่อเป็นภาษานี้แล้ว maka harus yang lain daripada arak นะ ดังนั้น ฮารุส ตรงนี้หมายถึงว่าพอมาเป็นรูปแบบนี้นี่หมายถึงว่าเขาหมาไม้เลยนะคำว่าฮารุสตรงนี้เขาหมาไม้เดี๋ยวเราจะรักษาโรคด้วยสิ่งที่ฮารัม นะ seperti segala najis นี่ แต่ว่าฮารุสจริงแต่ว่ามัน ต้องไม่ใจเล่ามาเลยนะแต่ว่านี่คือยัง lain daripada arak นะลาวนี่ตัวครูว่าแต่ว่านะฟังแต่ตอนเรียนหนังสือกับแกนั่นแกว่ามีอุลามะก็เห็นต่างกันอยู่ นะว่ารักษาได้ไหมอยู่ตรงนั้นเลยนะ บางทีก็ยังยากันละส่วนมากยามันยังกันละของมันข่าวลาวได้บัดนี้นะลาวข้าว
เราท่าล่ะเรา
นะ ถ้าไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ว่ามันก็ยังกันแล้วยังกันแล้วนะมามีอุลามะแต่ว่า ก็มีคีลัฟอุลามะอยู่บางเช่นในตรงนี้นี่นะฟังตัวคู่ว่ามันมีคีลัฟอุลามะแต่ว่าเราเองก็ไม่เรียนไปไม่ถึงตำราที่สูงๆบางเช่นนะมันก็มีคีลัฟอุลามะนะว่ามีอุลามะแต่ว่า ได้ ก็ยังไรบัดนี้ไม่ได้ได้ก็ยังบัดนี้นะในตรงนี้คือรายละเอียดก็ทำไปคนผู้รู้ก่อน เราไม่ใจกินมาที่แล้วนะเราท่าหรอกนะอยู่ข้างนอกเราว่าท่าละ ท่าหรอก แต่ว่าตามนี้นี่ตัวบทนี้นี่คือนะก็เรียกว่านะคือฮารุสได้แต่ว่านอกเหนือจากเหล่านะ มาก็ดีมาอัฟนะดังนั้นนะ เขามาไปเลยนะถ้าว่าไม่ให้หายาอื่นไม่ได้แล้วเป็นแต่ต้องรักษากับนายิสต้องรักษากับสิ่งนี้หรอกหรอกว่าเราต้องรักษาโรคล่ะ นะเราต้องรักษาล่ะนะมันต้องรักษาโรค เว้นแต่มันจะให้ตัวกับตัวนี้ยาตัวนี้นะถึงเมื่อเป็นกรณีนี้ก็เขามาให้ละแต่เราจะรักษาด้วยกับสิ่งที่ฮารัมนะเช่นบัน seperti segala najis นี่นะ Dan kepala มันเล่นเรื่องยานี่นะเราทำนั่นพอนะนี่คือหนังสือคืนนี้นี่นะ ไอ้อันปาลาวาตะกิดพอเดี๋ยวหนังสือนะมันเป็นปฏิปต่อพอเราอ่านไปจุดถึงไปนั่นถึงมันไม่สุดเรื่องราวนะ อย่างนั้นไอ้ผมเม็ดตรงนี้บ่ Dan kepala segala ubat itu นั่นแหละก็อะไรล่ะหัวบรรดายานี่ เล่งว่าหัวยอดของมันเลวคือไม่ถึงว่าสุดยอดเลยคำว่ากาปาโลกาปาโลนี่คือหัวเลย หัวยามันคือสุดยอดบรรดายาเลวอะไรล่ะ มาดูที่จริงแล้วมาดูนะต้องมีนะที่โทกมาแล้วมาเล่งครูว่าเขียนคือมีมแล้วอาเลฟขึ้นไปนะมาดูนะมาดูละบะ น้ำพึ่งพึ่งนี่แหละ หัวยอดของยามันเลวนะ เพราะว่าหนังสือตรงนี้อุลามะบอกว่าคือ แล้วก็หัวบรรดายาหมายถึงว่ามาดูละบะ หมายถึงน้ำพึ่งร่วงนี่แหละน้ำพึ่งพึ่งนี่แหละ แล้วแต่ก็ทำยาลูกร้อนนู่นนั่นนั่นนี่คือข้าวน้ำพึ่งนี่แหละพอมันไม่รู้ขี้ข้วนอยู่แต่มันไปหาเกสรดอกไม้ที่มันมาเป็นน้ำพึ่งที่เราได้เอาของมันมาได้กินนั่นแหละ นี่แหละนะอุลามะว่าหัวบรรดายามันคือน้ำพึ่ง น้ำพึ่งพึ่ง Barang apa penyakit ni นะคำว่า barang apa penyakit นี่หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนี่ และน้ำผึ้งนะ ก็ว่านะ ตรงนี้นะ คำว่า barang apa penyakit seperti barang yang di dalam hadis ni เสมือนที่ว่าดังที่ได้กล่าวไว้ในหะดีษ แต่ว่าอุลามะไม่ได้พาตัวบทแบบภาษาอาหรับมา แต่ว่าเขาบอกว่าเหมือนแต่ว่ามันมีอยู่แล้วนะ หะดีษแต่ว่ากล่าวถึงเรื่องว่าน้ำผึ้งผึ้งนี่แหละมันเป็นหัวยา นะ นั่นแหละ มันเป็นยา ขวดหนึ่ง 500-600 มันเป็นยาจริงอะไร น้ำผึ้งผึ้งนั่น คนนั้นก็กินประจำเลย ก็กินกับลูกตามามั่งอะไรก็กินนี่ นั่นแหละมันเป็นยา นะ แต่แลเด็ก แต่แลไปแล้ว แต่แลไปแล้ว มันแหลงเรื่องผึ้งนี่แหละ แหลงเรื่องน้ำผึ้งรวงนี่แหละแล้ว Dan jika dimakan ikan dengan madu นะ และถ้าหากว่าเรากินปลานี่ก็ว่าถ้าว่าเรากินปลา นะ กินปลา ถึงกินปลากับอะไรนะ กินปลาด้วยน้ำผึ้งเนี่ย น้ำผึ้งผึ้งนี่ นะ ว่ากินนี่คือเรากินเราจุ่มนะ กินปลาก็เราไม่ใช่เราต้มน้ำผึ้ง ไม่ใช่นะว่านะ ไม่รู้มันคือมันก็ได้รู้ว่าข้าวเนี่ยมันไม่รู้นะ ปลาต้มน้ำผึ้ง แต่ว่าเขาว่านี่คือเรากินปลานะ นะ ว่าถ้าหากว่าเรากินปลา นะ เรากินปลา dengan madu ด้วยกับน้ำผึ้งนะ มัน maka tarang mata มันทำให้ตาสว่าง ให้ตาแจ้งก็ว่านะ คำว่า tarang นี่คือหมายถึงว่า cerah นะ ทำให้ตาสว่าง นะ ถ้าเรากินปลากับน้ำผึ้งนะ กับน้ำผึ้งผึ้งนี่ ทำให้ตาแจ้ง Dan jika dimakan madu นะ yang dicampur dengan minyak zaitun แต่ถ้าหากว่าเรากินน้ำผึ้งรวงแล้ว น้ำผึ้งรวงนี้แหละเราผสมกับน้ำมันไซตูนนะ พี่น้องดะวะห์เขารู้เลย น้ำมันไซตูนนี่มันเป็นขวดเป็นนู่นเลยบางที โอ้ ในบิ๊กซีอะไรก็ยัง รู้สึกว่าตอนนี้ น้ำมันไซตูน ไซตูน วัดที่นี่วัดไซตูน แต่ว่านั่นนะ น้ำมันไซตูนนั่นนะ มันยังลงไปเลย แต่ในบิ๊กซีน้ำมันไซตูน ไซตูน ถ้าคนดะวะห์ของมันนี่รู้นี่ พวกนี้มัน นั่นแหละ นะ ถ้าหากว่าเรากินน้ำผึ้งผึ้งนี่นะ สมกับน้ำมันไซตูนนี่นะ น้ำมันไซตูนนะ Dan air หรือว่าเราน้ำผึ้งนี่แหละ กินน้ำผึ้งนี่ หรือว่าเราผสมกับน้ำก็ได้ นะ น้ำผึ้งผสมกับน้ำนี่ ได้สมได้กับน้ำอุ่นน้ำไรนะ นอนสบายแล้วก็นะ น้ำผึ้งผึ้งนี่แหละ นะ ใช้บ่ได้การละเอียดแล้วนะ กับน้ำอุ่นๆ นั่น นะ ถ้าเรากินนี่น้ำผึ้งผึ้งสมกับน้ำมันไซตูน และก็น้ำหรือว่าสมกับน้ำนะ ถ้าเราไม่น้ำมันไซทูนนี่เนี่ย Oleh orang sakit ก็ว่าคนที่ไม่บายนั่นแหละนะ โดยคนที่เจ็บ คนไม่บาย ก็ว่า nescaya afiah นะ แน่นอนมันจะอาฟียะห์ มันจะระวายไปแล้วนะ คำว่าอาฟียะห์ หมายถึงว่ามันหายไปแล้ว hilang นะ อาฟียะห์นะ นี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะ มันเป็นยา ถึงนี่หายก็ไปเลยแล้วนะ Dan tersebut di dalam Nuzhah. คำว่านุซฮะนี่คือนุซฮะตุลมาญาลิส นี่คือชื่อหนังสือกิตับเลยนะ และได้ระบุได้กล่าวไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้แหละนะ ของเราว่ามาที่หนังสือนี้นะ ได้กล่าวไว้ในหนังสือนุซฮะนี่แหละนะ ตำรามันมา ว่าพรือแล้ว bahwasanya meminum sedikit daripada air hangat นะ ตัวครูอ่าน hangat บางเล่มก็ว่าแปลว่า ถ้าหากว่าเราอ่านว่า hangut นั่นแปลว่าไม้นะ ไม่รู้กันนะ เรากระซับก็ไม่ไกลนั่นนะ เราแหลงใจนะ และถ้าหากว่าเรา นะ ถ้าว่าตรงนี้เลย ว่าแท้จริงแล้ว meminum sedikit daripada air hangat ni pagi-pagi ถ้าว่าเราดื่มหรือว่าเราดื่มสักนิดนึงนะ เราดื่มสักนิดนึง คือจากน้ำไหนนะ คำว่าน้ำ hangat นี่คือน้ำอุ่นๆ น้ำร้อนๆ นะ น้ำเรากินได้นะ นะ หัวเช้าๆ นะ pagi-pagi หัวเช้าๆ sebelum makan sesuatu daripadanya นะ sebelum makan sesuatu padanya, pada pagi นะ นะ itu เขาว่าถ้าแท้จริงแล้วการที่เรากินดื่มน้ำสักนิดนึง นี่คือน้ำอุ่นๆ น้ำร้อนๆ นี่แหละ หัวเช้าๆ ก่อนที่ว่าเราไม่ได้กินอะไรทีนะ ก่อนจากกินอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เรายังไม่กินในสิ่งอื่นทีนี่ เรากินน้ำอุ่นๆ นี่แหละก่อนนะ เอาน้ำก่อน ไอ้นี่นั้น manfaat yang besar ก็ว่ามันมีผลประโยชน์มาก ผลประโยชน์อะไรมั่งนะ นั่นนะ กินน้ำก่อน ก็เรานั่นนะ กินน้ำก่อน ลองแลทางการนู่นการแพทย์การไหนก็ได้ฟังก็เล่นก็ว่าไอ้นี่แหละ คนเราเนี่ยตื่นมาให้ได้กินน้ำก่อน ให้ได้กินน้ำมันนะ น้ำ ถ้าไม่น้ำอุ่นก็น้ำนี่แหละ ลองแลระบบขับถ่ายดีละนะ ถึงแต่เราไม่ได้น้ำนี้ก็น้ำเฉยๆ นี่นะ น้ำเปล่าๆ นี่นะ น้ำเปล่าๆ นี่นะ เราตื่นนอนกินซะก่อนนะ นั่นแหละ ก่อนที่จะกินอะไรนี่ว่านั่นแหละ หัวเช้าๆ ก็ว่า pagi-pagi. Dan jika hendaklah membasuh akan bijana yang luas mulutnya seperti balango dan perjuk dan hujung, maka dihilang akan air najis itu, kemudian dibubuh akan air di dalamnya. Dan jika hendaklah membasuh, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. คนมาลิงนะ ถ้าว่าเราอ่านไปเลย แต่เดี๋ยวมันไปนี่ ไปฟังนู่นเนี่ยนะ ดูไปนี่แล้วระวังอย่าได้จบ นะ แกงเตรียมนี่ก่อนหนังสือนี่นะ